สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเรากลุ่ม BTEC TeamWork จากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับ พวกเรานะครับพร้อมจะนำเสนอนะครับในส่วนของคาบวิชาชมรมวิชาชีพ ซึ่งคาบชมรมวิชาชีพนั้น ทุกชมรมจะได้จัดกิจกรรมอยู่ในเฉพาะส่วนของชมรมของตัวเอง แต่ตอนนี้เราอยากบูรณาการเพื่อให้เด็กๆ นักเรียนนักศึกษาของเรา ได้พัฒนาทักษะฝีมือในสาขาวิชาที่ตัวเองไม่ได้ศึกษานะครับ ซึ่งเราจะมาบูรณาการอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชมรมวิชาชีพการจัดการค่ะ ในส่วนของชมรมวิชาชีพการจัดการของเรานะคะ มีการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการพิมพ์ดีด การพิมพ์ดีดของเราก็จะมีการพิมพ์หนังสือราชการนะคะ หนังสือราชการของเรามีทั้งหมด 6 ชนิด แต่พื้นฐานที่เราจะต้องรู้ก็คือการพิมพ์หนังสือภายนอก บันทึกข้อความ แล้วก็วิชาชีพของเราสามารถใช้ได้ตลอดชีวิต แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะมีคอร์สสำหรับการตกแต่งภาพนะคะ แล้วก็การถ่ายภาพตัดต่อวิดีโอต่างๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาจากแผนกต่างๆ ที่นอกเหนือจากแผนกวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยได้นำไปประกอบอาชีพในอนาคตด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับชมรมวิชาชีพการบัญชีนะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เงินของเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภัยทางการเงินนะคะ ก็คือภัยของพนันออนไลน์ค่ะ ก็จะช่วยให้เด็กๆนะคะมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของวิชาชีพช่างยนต์นะครับ เราก็จะมีหลักสูตรพิเศษระยะสั้นนะครับ ในการตรวจเช็คอุปกรณ์รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกอย่างตั้งแต่การขับหรือว่าทุกอย่างที่เกิดข้อผิดพลาดในรถยนต์เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาและผู้คนครับ
สวัสดีค่ะสำหรับชมรมวิชาชีพอาหารและโภชนาการนะคะทางชมรมเราก็มีการเปิดหลักสูตรระยะสั้นเกี่ยวกับการทำขนมไทยเบื้องต้นนะคะ นักเรียนต่างชมรมสามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะ เพื่อไปประกอบอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ
สำหรับหลักสูตรระยะสั้นของเรานะครับของชมรมวิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ ก็จะเปิดสอนนะครับ การวัดแรงดันไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเราใช้งานไม่ได้เพราะอะไรไฟมาหรือไม่นะครับ เพื่อที่จะ รู้นะครับว่า เราต้องซ่อมจุดไหนนะครับ ประมาณนี้
ครับสำหรับชมรมวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะเปิดสอนเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบเสียงนะครับ แล้วก็ต่ออุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะ ความรู้ความเข้าใจนะครับ ในการต่อระบบเสียงและปรับระบบเสียงนั่นเองนะครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าในส่วนที่เราต้องการนำเสนอในวันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนที่เราต้องการให้เห็นว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนในเฉพาะสาขาวิชาชีพของตนเอง ก็สามารถเรียนรู้ในสาขาวิชาชีพอื่น เพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริม หรือเป็นอาชีพในอนาคต หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจในการศึกษาต่อในอนาคตของนักศึกษาได้ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ